ที่ว่าวันนี้นะคะ volume แห้งๆแบบนี้จะใช้ฟีเจอร์ไหนดีพูดคุยกันกับเทรนเนอร์เกตค่ะ เกตสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจอยคุณแนนนะคะ ก็สวัสดีพี่นักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ HERO SCAN ก็เป็นแนวบอกว่าเอ่อเน้นจับตาหุ้นตลอดให้ให้แบบ real time
อืม
นะคะ ก็เลยนำสูตรสแกนมาฝากนะคะ ในเรื่องของการที่เอ่อถ้าเกิดหุ้นเขาจะขึ้นมาจริงๆเนี่ย เราจะไม่พลาดในโอกาสนั้นเลยนะคะ
อือหือ
อ่า
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะว่า
ได้ค่ะ
เราจะทำกันอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวขอดู estimate ก่อนนะคะ เหมือนเดิม อยากเห็น
ได้เลย ค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้น้องแนนยังดูอยู่เหรอ estimate อ่ะ
ดู ดู
<laughs>
ยังดูอยู่
คุณผู้ชมบอกทำไมล่ะ ก็คุณผู้ชมมัน estimate บางทีมันแบบว่ามันบวกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลุ้นต่อเลยนะเนี่ย
อ่า
บวกอยู่
อ่าอ่า
สามจุดหกสี่ จุดเนี่ย
ใช่ค่ะ estimate ก็บวก
ดูดู
สามจุดหกสอง เนาะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดหกสี่
อืม
บวกอีกละก็แบบติมติมปิมปิมอยู่งี้นะคะ ก็ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าตลาดเขาขึ้นมาจริงๆ แล้วเราจะได้แบบจับตาหุ้นทันวันนี้ก็เลยหยิบสูตรสแกนที่เป็นแบบ DIY คือคัดหุ้นเองได้เลย
ค่ะ
โดยคอนเซปต์ในวันนี้เนี่ยก็คือว่าใช้คอนเซปต์ของของขาขึ้นนะคะมาก็คือเรื่องของการยก high ยก low นะคะ ราคาที่เทรดในวันนี้นะคะเน้นปัจจุบันเนาะก็ต้องเอาที่เทรดในตอนนี้เนี่ยมีการทำ high ใหม่เทียบกับช่วงวันก่อนหน้าไหมอ่าโดยปกติจะแบบต้องไปหาฟีเจอร์อื่นๆมามาดูถูกไหมคะแต่นี่คือเราแบบคิดคิดสูตรเอาเลย
อือหือ
แล้วก็มาใส่นะคะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ DIY จริงๆการเขียน DIY ก็ค่อยๆเอ่อเรียนไปทีละทีละนิดละทีละหน่อยเนาะวันนี้จะฝากมานิดนึงใน DIY ตัวนี้ค่ะสามารถทำบน พี ซี ได้นะคะพอทำบน พี ซี เขียนสูตรอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็สูตรก็จะไปวิ่งอยู่ที่มือถือนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนกันนะคะเผื่อพี่ๆทางบ้านจะฝึกเขียนไปด้วย
อันนี้เริ่มตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะเทนเกต
กด ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปเปิดดูตั้งแต่แรกเลยอ่ะกด
โอเค
add screen ตรงนี้นะคะตรงสีส้มเนี่ยนะคะในโหมด
อือหือ
Turn Pro จากนั้นนะคะก็เลือกตรงคำว่าสแกนนะคะเขาจะมี DIY Condition Search เนี่ยตัวนี้ค่ะกด
อือหือ
add ขึ้นมานะคะพอกด add เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนี่เนี่ยค่ะอ่าซึ่งเงื่อนไขไม่ยากเลยเงื่อนไขก็คือเราต้องการหาว่าเวลาเอ่อราคาที่เขาเทรดกันตอนนี้นะณบัดนาวเนี่ยราคาเนี่ยเขาแซงคือราคาเขาเกินไฮของเมื่อวานหรือของช่วงวันก่อนหน้าไหมซึ่งเกดกำหนดไว้ว่าน่าจะสักประมาณภายในอาทิตย์หนึ่งคือห้าวันก่อนหน้าแสดงว่าเอ่อเขาก็พยายามที่จะวิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเกินในในรอบสัปดาห์มันจะชัวร์หน่อยค่ะพี่จอยพี่แนนจะไม่ใช่แบบว่าเพิ่งจะงัดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
อืม อือหือ
วิธีการก็คือ เราก็มาตรงช่องกล่อง condition ตรงทางซ้ายนี้นะคะอ่ะแล้วก็เลือกไปในส่วนของ
ค่ะ
quote ค่ะ คือเราต้องการจะดู price เนาะ
อ่าฮะ
ด้วยความช่วงนี้ volume มันก็ไม่ได้เยอะ เราก็เอา price มาจับนี่แหละ
อืม
นะคะ ก็ต้องไปที่ตรง quote analysis เนี่ย แล้วก็เลือกตัว price ค่ะ นี่ตัว price
อือหือ
แล้วก็มาตรงคำว่าเอ่อตัว stock price นะคะเอ่อ penetration นะคะ อ่านผิดขออภัยนะคะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างแรงเลยนะคะ
<laughs>
แต่ว่าคำแปลเนี่ยมันคือการเจาะการเบรกการ
อืม
ผ่านต้านนะผ่านราคาอะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นเราเลือกกดหนึ่งครั้งสูตรจะอยู่ทางด้านด้านขวา
ค่ะ
เงื่อนไขเนี่ยค่ะ เราเลือกให้เป็นแบบ upward ก็คือ break break out นะคะ break upward นะคะ โดยที่เอาราคา price trading เนี่ยวันนี้ break ขึ้นนะคะ เอาแบบว่าผ่านแบบ highest เลยนะ คือแบบ new high เลยในรอบห้า
อืม
วัน ถ้าใครเขียนตามนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ ห้า แล้วก็ highest นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร กด add ที่หนึ่งนะคะ พอเราได้แบบนี้ปั๊บเนี่ย เขาก็จะเอ่อสแกนแบบ real time นะ เพราะว่าเป็น price trading ฉันตอนนี้เนี่ย ใครเขียนสูตร มีเวลาเขียนสูตรอยู่เนาะ มีเวลาเขียนสูตร
อืม
เราเกดเอาอันนี้มาฝาก เดี๋ยวทำสไลด์ไว้ปั๊บ นี่ทำการบ้านมา เมื่อวาน เมื่อวานทำการบ้านมาตอนช่วงท้ายตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สูตรเหมือนกันเลยเนี่ยค่ะ เป็นใช้เวลา ห้า วัน highest นะคะ แล้วก็เป็นแบบ break upward แต่ทีนี้ในสูตรเกดจะเพิ่ม volume เข้าไปด้วย แต่อย่างไรแล้วเนี่ย กรองสองเงื่อนไขมาเนี่ย จะได้ทั้งหมด แปด ตัว นี่ค่ะ ก็จะมีปตท
อืม
มี Advance มี เอฟ เอ็ม มี เนอร์ มี เอส เอ็น แอล มี เอส เจ ดับเบิลยู ดี มี เอ เอ ไอ แล้วก็ Planet ซึ่งสูตรพวกนี้เกิดจากการที่เราคิดเงื่อนไขในเรื่องของการเอ่อให้ราคาเนี่ย break high ในรอบ ห้า วันที่ผ่านมานะคะ ติดสูตรสแกนแบบนี้มา ลักษณะกราฟก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านขวานี่นะคะ จะเป็นหุ้น Advance เมื่อวานนี้ เนี่ยค่ะ แท่งเทียนก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือแท่งเมื่อวานนะคะทุกคนแท่งเมื่อวานสีเขียวจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็ราคาปิดเนี่ยจะสูงกว่า ห้า วันก่อนหน้าแบบนี้เลย
ค่ะสูงที่สุดในห้าวัน
ในรอบ ห้า วันใช่ค่ะ
อืม
คือบางทีหุ้นที่เราคัดมาเนี่ยค่ะ ถ้าเราได้ทรงที่แบบว่าเมื่อ ห้า วันที่แล้วเนี่ยโอ้ยไม่ขยับเลยเอ่อราคาแบบนิ่งๆ
อืม
แล้วแบบวันนี้เพิ่งทำไฮใหม่เป็นวันแรกในรอบ ห้า วัน
อืม
นะแสดงว่าเขาเริ่มเบรกออกจากกรอบแนว แนวที่เขา sideway ในระยะสัปดาห์
อืม
อาจจะเป็นหุ้นต้นทางก็ได้ในในรอบแบบการ
ค่ะ
trading สั้นๆนะคะ
โอเค
ฉะนั้น ในมุมมุมกราฟเนี่ยจะอยากได้ลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันอีกนิดนึงว่าถ้าเราต้องการหุ้นที่มีสภาพคล่องด้วยนะคะ
อืม
เราก็จะต้องเติมในเรื่องของตัว volume trade เก็ตคัดเอาแค่แบบอย่างน้อยๆ
อืม
คือวันนั้นทั้งวันจะต้องมีมูลค่าการเทรดอะอย่างน้อยคือ ห้า ล้านนะคะ ห้า ล้านบาทขึ้นไป นะคะ จนถึงเนี่ยค่ะ เก้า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  คือ unlimited คือขอขั้นต่ำคือ ห้า ล้านขึ้นไป
อืม
ฉะนั้นหุ้นก็จะติดให้เราเยอะหน่อย ถ้าเป็นช่วงตลาดเขียวๆนะคะ ตลาดแดงๆก็จะก็ยังคงมีบ้าง ก็ยังคงมีให้เรานะคะ ซึ่งหนูเมื่อวานในตลาดซึมๆ ติดมาแค่แปดตัวเองค่ะ ทุกคน
อื ม
นะ ก็เดี๋ยวเราไปดู
ก็ช่วง volume เยอะมันก็จะมากกว่านี้ถูกไหมเพราะว่าเราเราได้สแกนอีกชั้นหนึ่งคือตัวของ volume ลงไป
ใช่ค่ะถ้าสมมุติเราแบบเราเลือกแค่เงื่อนไขเรื่อง
อืม
price อย่างเดียวอะค่ะ บางทีอาจจะได้มากกว่า แปด ตัว คือบางบางท่านอาจจะแบบขอแบบไม่ไม่คัดเรื่อง volume เลย ไม่คัดเรื่องจำนวนมูลค่าเลยได้ไหม ได้ค่ะ เอาเงื่อนไขเดียวก็ได้
อืม
ก็จะติดอยู่ประมาณ เมื่อวานนี้คัดกรองคือประมาณ ยี่สิบเก้า ตัว
อือฮึ
พอใส่ volume เข้าไปเหลือ แปด
แต่
อืม
อย่างเงี้ย
จริงๆก็ควรควรใส่ volume ลงไปนะถ้าจะให้มันมีแบบเหมือนกับคือเหมือนเราเราเรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะว่าเราควรจะเลือกหุ้นลักษณะแบบไหนเพราะว่าบางทีอะหุ้นราคามันขึ้นเยอะๆคุณผู้ชมเราไปตามเป็นหุ้นอาจจะเป็นหุ้นซิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะถ้า volume มันน้อยๆบางๆอะนะคะ
อืมใช่ ใช่ค่ะแต่จริงๆแล้วถามว่าไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วเราก็แบบเลือกมาทั้งชุดแล้ว
อืม
add ไว้ใน favorite ก็ได้ ซึ่ง favorite ของ Finansia ก็สามารถ
อื ม
add ได้ถึงร้อยตัว ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติติดสแกนมาไม่เกินร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถดึงไปทั้งชุด แล้วเราไปทำการบ้านทั้งหมดทั้งก้อนเลยก็ได้นะ สมมติแบบ
อืม
อืม
ได้สามสิบตัว เราก็ดึงไปทำการบ้านทั้งก้อน ซึ่งเขาก็จะมี volume ตั้งแต่ร้อยร้อยหนึ่งนะคะ จนแบบสูงสุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ติดมา
ค่ะ
บางทีก็ไม่มีก็มีนะ แต่สัญญาณแบบ price มาแบบมีน้อยที่สุดก็คือหนึ่งร้อยที่เกดเห็นนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใส่แค่สองเงื่อนไขเราได้แปดตัวเราต้องใส่เงื่อนไขอื่นอีกไหมคะ
ถ้าถ้าเกิดว่าเราเจอแปดตัวนี้แล้วอะเกดมองว่า เพียงพอแล้วนะคะ
เพียงพอแล้ว
อย่าแบบว่าอย่าน้อยเกินไปกว่านี้เลย เพราะว่าเราจะไม่มีตัวเลือกในการเทรดเพราะบางทีอะแปดตัวเนี้ยทรงกราฟอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าทางทุกตัว
อืม
เช่น
ใช่
อาจจะวิ่งแรงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ เนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าลองแค่เปิดสองตัวแรกคือปตทกับ
อือฮึ
Advance เราเห็นความต่าง ให้ให้เทรนเนอร์เกต่เปิดให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่าพอเราสแกนออกมาได้เสร็จแล้วปุ๊บแปดตัวจริงๆแล้วเราเราเปิดดูทั้งแปดตัวนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าขอดูสองตัวแรกก่อนอย่างปตท
ใช
กับ Advance เห็นกราฟเสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นตัวกราฟ อันนี้
ค่ะ
estimate เหลือเหลือบวกศูนย์นะคะทุกคน
<laughs> แหมเมื่อกี้กำลังคึกตอนนี้แบบว่าห่อเหี่ยวเลยทีเดียวเชียว
เอาไม่เป็นไรระหว่างนี้เราก็เก็บสูตรสแกนไว้ก่อน ทีนี้ตัวตัวกราฟอันนี้เป็น Advance นะคะเก็บใส่เก็บใส่ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยสามเส้นเนาะเส้นห้าสิบห้าแปดเก้าเนาะก็เลยอ่าเนี่ยทรงกราฟของเมื่อวานค่ะแท่งเขียวนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ผ่านเดี๋ยวซูมซูมซูมแท่งเทียนให้เห็นนิดนึงนี่ค่ะ
อืม
เห็นไหมว่าแท่งเทียนเขาปิดเนี่ยผ่าน high เมื่อห้าวันที่ผ่านมาเลยอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่า ในรอบในรอบสัปดาห์เนี่ยเขามีโมเมนตัมที่ดีแสดงว่าถ้าเกิดโมเมนตัมในรอบห้าวันเริ่มดีเราอาจจะต้องแบบมาทำการบ้านนิดนึงว่าไอ้เหมือนเปิดแล้วนะคะตลาดเปิดแล้วแท่งกระดิกใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้ว
เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มแบบขึ้นอะไรเงี้ย volume เมื่อวานเนี่ยก็พอใช้ได้นะประมาณห้าล้านอย่างน้อยก็เทรดกันโอเคหน่อยเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเติมสูตรให้ให้เต็มกันดีกว่าค่ะทุกคน
ได้ค่ะตลาดเปิดพอดี
อ่าตอนนี้ตลาดเปิดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอ search ก่อน
อืม
อ่านี่ค่ะสิ่งที่เห็น
ก็จะมีปนปนเข้ามา
สิ่งที่เห็นก็คือใส่เงื่อนไขเดียวใช่ไหมคะได้ยี่สิบตัว
อืม
อือหือ
ได้ยี่สิบตัวซึ่งก็จะมีเอ่อ ดี ดับเบิลยู มีมีหุ้นอ่ามี KBank F ด้วยนะคะอ่ามีตัวหุ้นเล็กๆก็ติดมานะคะแต่หุ้นใหญ่ยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเราลองใส่ volume เข้าไปนิดนึงแต่ว่านาทีแรกอ่ะในนาทีแรกอย่างวันนี้เราเราสแกนตอนเช้าอะค่ะนาทีแรก volume trade อาจจะไม่ถึงห้าล้านก็ได้นะพี่
อืม
จอยพี่แนนบางทีเราอาจจะใส่เผื่อไว้ก่อนแต่ว่าเราสามารถเอ่อเขาเรียกว่าเลือกได้ว่าจะให้แสดงผลหรือไม่แสดงผลก็ได้เดี๋ยวเกดลองใส่ให้ดูอ่ะถ้าเกิดจะไป volume ก็ขยับมาทางซ้ายนิดนึงแล้วก็เลือกตรงเอ่อที่เป็นอ่า price แล้วก็เลือกมาเป็น volume ตรงนี้ค่ะตัวที่สาม
อืมค่ะ
แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะเป็น average trading value คือเอาค่าเฉลี่ยนะคะพอกดมาแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เราใส่ว่าในรอบห้าวันที่ผ่านมานั้นเนี่ยขอ volume ขั้นต่ำเท่าไหร่ใส่ทางซ้ายนะคะก็ห้าล้านด้านขวาก็เปลี่ยนจากพันล้านก็เป็นเก้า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 นะคะ
อืมอันนี้มีไป
ปึ๊บ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเรา fix แค่พันล้านอ่ะมันจะไม่ติดหุ้นใหญ่เลยเพราะว่าหุ้นใหญ่เขาจะเทรดกันเยอะเนอะเกินพันนะคะมูลค่าค่ะ
อืม ค่ะ
include today ก็คือเลือกแบบเอาของวันนี้ไปด้วยก็กด add เข้าไปเลยค่ะ
โอเค
จากยี่สิบตัวกด search ได้สี่ตัวซึ่งเป็นตัวหุ้นสามัญอยู่ตัวเดียวคือเอ่อ
เอส ซี แอล
เอส ซี แอลนะคะเป็นหุ้นขนาดเล็กเลยนะคะคือประมาณบาทสามเก้าเดี๋ยวขอดูกราฟนิดนึงนะคะอ่าปั๊บ
อือหือ จริงๆคลิกที่ชื่อมันก็ขึ้นเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะปึ๊บเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
อ่าโอ้โหจริงๆขึ้นมาหลายวันแล้วเนาะจริงๆติดสแกนมาก่อนหน้านั้นมีติดสแกนพวกอ่าที่เป็น
โอเค
new high มารอบหนึ่งละนะคะวันนี้เปิดกระโดดเลยนะคะอ่าโอเคก็ถือว่าสูตรนี้ได้ผลอยู่นะเพราะว่าราคาเนี่ย
ค่ะ
high ไปกว่าห้าวันที่ผ่านมานะคะ
อือหือ
ขึ้นมาเลยทีนี้ก็เก็บไว้เอ่อถ้าราคาหุ้นพุ่งขึ้นมาคือไม่ใช่ว่าไล่ตามอย่างเดียวนะคะคือเราต้องคิดว่าราคาที่พุ่งขึ้นมานั้นเนี่ยเกินจากจุดซื้อเราไหมถ้าเกินเกินจากจุดซื้อเราเราอาจจะใช้กลยุทธ์ของการรอรอพักรอที่เขาพักตัวในแนวรับก็ได้นะคะเพราะว่านี่คือแค่บอกว่าโมเมนตัมเขามาดี
อืม
volume เขาก็เริ่มมานะคะอันนี้คือแบบให้ไอเดียนักลงทุนไป ทีนี้สูตร
ค่ะ
อืม
สแกน ง่ายๆแบบนี้ save ด้วยนะ อย่าลืม save นะคะ แล้วก็พิมพ์ save ชื่อสูตรสแกนไป
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องทำใหม่ทุกวัน
ถูกค่ะ เราพิมพ์ชื่อตามอัธยาศัยเลยนะคะ นี่เกดใช้คำว่า
อืม
price up ไปนะคะ แล้วกด confirm ค่ะ เมื่อกี้ได้กล่าวถึงว่าถ้าต้องการจะ save ลงใน favorite อ่า save สูตรชื่อสูตรมาใส่ในด้านซ้ายแล้วนะคะ จาก condition ก็มาตรงคำว่า user condition จะเป็นบรรดาสูตรต่างๆที่เขียนไว้นะคะ จะมีอยู่ในนี้เลยนะคะ
อือหือ
แต่ทีนี้ตอนเราต้องการเก็บหุ้นไปใน favorite จริงๆ ข้างล่างเรากดคำว่า save fav ได้เลย เนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ เราก็ save fav ไปกด new นิดนึงสร้าง line up สมมุตินะคะ แบบไวๆเนาะ line up แล้วก็ กด add all ทั้งชุดเลย หุ้นก็จะเข้ามาใน
อ่าฮะ
favorite แบบนี้นะคะ แล้วก็กด
อ่าโอเค อ่ะ
ทีนี้เวลาเวลาทำการบ้านก็เก็บไว้ทำการบ้านง่ายๆ
ค่ะ
นะคะ เอ่อสะดวกสะดวกนะคะ อืม
ก็แต่ละสูตรของฮีโร่อะดีนะคุณผู้ชมอย่างเนี้ยแนนแบบพอเห็นปุ๊บ เอส ซี แอล อะไรนะเพราะว่าเราอะไม่ค่อยได้เห็นหุ้นตัวเล็กแบบจำชื่อไม่ได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะเราก็หาข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมมันเป็นเกี่ยวกับอะไหล่ยานยนต์ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อหรือไม่ซื้อนะแต่หมายถึงว่าเนี่ยพอเราเจอเจอสูตรแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้เราเอะว่าเขาเป็นใครนะ
ค่ะ ค่ะ
นึกออกปะแล้วเราก็เข้าไปดูนะคุณผู้ชมบางทีมันก็ถ้าใครที่สนใจเล่นหุ้นที่เป็น mai อ่ะมันก็มีความน่าสนใจเพราะว่ามันมีอะไรประกอบพอเราไปดูว่ามันเป็นอะไหล่ยานยนต์มันคืออะไรรู้ไหมมันกำลังจะเข้าสู่การที่เขาบอกว่าช่วงนี้ในสัมภาษณ์เขาอาทิตย์ที่ผ่านมาพอดีเขาบอกว่ายานยนต์อ่ะ
อืม
ห้าถึงสิบกว่าปีอ่ะยังอยู่บนท้องถนนเยอะมากแล้วเขาต้องการอะไหล่ทดแทนอ่ะเยอะมากๆและกำไรในช่วงปีที่ผ่านมาก็ดีมากเนี่ยคุณผู้ชมดูประกอบนะเทคนิคด้วย fundamental ด้วยช่วยคุณผู้ชมได้เยอะเลยค่ะ
อ่าฝากไว้ด้วย
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวขออนุญาตฝากตัวหน้านี้นิดนึงค่ะ
อืม
เวลาเราอยู่ในบนมือถือนะเปิดปุ๊บค่ะ
ค่ะ
เลื่อนลงมา นี่ค่ะ หน้า DIY เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราทำกัน คือเราก็คลิกสูตรที่เราเลือกเกตสร้างชื่อเป็น Sky Breaker เนาะ ก็เนี่ยค่ะ เอส ซี แอล พอดีว่าไม่ติด หุ้นตัวอื่นๆที่ไม่ใช่หุ้นสามัญ เพราะว่าในการทำ DIY ค่ะ เราสามารถคัดกรองหุ้นได้จากฟีเจอร์ ซึ่งนักลงทุนสามารถไปกดเล่นดูได้นะคะ
อืม
ว่าเราอยากจะคัดกรองอะไรออกไป หรือว่าจะนำหุ้นทั้งหมดที่ติดสแกนมาใส่ไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะเวลาทำทำใน พี ซี ก่อนแล้วพอทำเสร็จสรรพเรียบร้อยไปเปิดดูในมือถือก็จะมีความง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ที่
อือหือ
ใช่ค่ะ
ชอบอย่างหนึ่งของ Financial Hero ของ Hero ก็คือ เห็นคุณผู้ชมดูที่กราฟคุณผู้ชมจะเห็น High เห็น Low
ใช่
ใช่ค่ะ
คือเห็นตัวเลขเลย
ใช่ค่ะ
อัตโนมัติอันนี้ก็คือแบบว่าทำให้เราง่ายขึ้นเวลาที่เราจะดูแบบว่าเออมัน break high แล้วมันหลุด low แล้วนะคะจะได้ทำเวลาบางทีมันเร็วมันเร็วมากจริงเสี้ยววินาที
อือหือ อืม
จำเป็นจำเป็นสำหรับใครที่ trading นะคะวันนี้ฝากไปด้วยนะคะขอบคุณเทรนเนอร์เกตค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ